ครับนายวัวทอนกับนายวัวทอนก็ราวในฐานะผู้ช่วยนายสนามนะครับก็ กำลังพาผมไปที่ขอกหินหงนะครับข้าวหินหงติดขู่กับแดงการ์ตูนกับท่านผู้ชมครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์เดิมนะครับกำลังจะไปเยี่ยมขายเยี่ยมขอกโคกันนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียมก็ขอบคุณคุณนครพรหมเพนะครับนายสนามทุ่งโพสเตเดียมครับ ที่อนุญาตให้ข้าวเยี่ยมข้าวเยือนกันทุกเดือนแล้วครับ ครับเราอยู่กับขอโคก้องข้าวหินหงซุปเปอร์สตาร์วัวชนนะครับที่ มีชื่อเสียงมากในช่วงปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบนะครับช่วงนี้ก็เพลาๆลงไปสักนิดแต่ว่ามันก็ยังมีกุ้ยไม้ลายมือยังมีชื่อเสียงอยู่กับนายวัวจะว่างนะครับควานคู่ใจกับ นายวัวจะว่างยืนยันแล้วว่าไม่ท่อนกับ
พวกตากันแล้วครับ
กับนี่คือข้าวหินหงนะครับ
หัวตึ้งเนี่ย
ครับพอกลับจากเดินนะครับข้าวหินหงรู้จักหน้าที่รู้จักเวลานะครับถึงเวลาก็ต้องออก เดินกับออกกำลังกายเที่ยวนี้มา พร้อมกับความสมบูรณ์นะครับ ครับ คุยกับนายว่าจะว่างนะนิดกับสวัสดีครับสวัสดีตักทายท่านผู้ชมนิดนะครับเที่ยวนี้วัวสมบูรณ์
ครับ
วัวสมบูรณ์พร้อมสู้พร้อมชนนะ
ครับครับ
ครับกาพาชัยชนะกลับบ้าน
ครับถูกต้องครับ
นะครับ พร้อมด้วยทองคำนักอีกสามบาท <laughs> นายว่าจะว่างยิ้มด้วยความมั่นใจกับท่าน
จุดนี้อาจารย์ได้บอกนี่อ่าว่างรับประกันแล้วจุดนี้
ครับ ครับนายว่าทอนครับมาคุยกับนายว่าจะว่างแขๆมามายืนแขๆกันกับนายว่าทอนนี่ถือว่าเป็นผู้ช่วยนายสนามทุ่งโพนะครับวันนี้ครับพาผมไปตะเวนของตะเวนขายนะครับข้าไปไกลๆอีกนิดนึงมันจะได้ไม่หล่อนกลองอ่าเป็นวันนี้นะครับก็อยากสอบถามหน่อยว่าจะว่างกันอีกครั้งถามกันไล่หุ้นถามกันไล่ครั้งแล้วนะจนถึงวันที่เดือนนี้พอเท่านี้ข้าววินงอายุกี่ปีเลยครับ
สิบสามฟ้าเลยครับ
กับสิบสามปีกว่าเลยครับท่านผู้ชมครับ ชนว่านี้ว่าถี
สิบแปด
ว่าถีสิบแปดเลยครับท่านผู้ชมครับ ชนว่าถีสิบแปดนี้เราแพ้
สาม
สามครั้งกับแพ้ว่าทีแต่ได้กับว่าแรกกันครั้งแรกกัน
สิบสี่ครับ
สิบสี่แล้วมาแพ้ว่าที สิบหกได้ไหมครับ
สิบหก
สิบหกแล้วก็แพ้ว่าทีสิบแปด ครับแพ้ว่าทีสิบเจ็ดเลยนะ กับแพ้ว่าทีสิบเจ็ดตัวนี้ว่าทีสิบแปดเลยนะ
ครับ
ว่าทีสิบแปดจนมาแล้วสิบเจ็ดครั้งแพ้สามชนะสิบ สิบสี่
ครับ
กับแล้วก็วันนี้คือว่าทีสิบแปดกับท่านผู้ชมครับเราไม่เลยสภาพความสมบูรณ์ความพร้อมนะครับ ในร่างของว่าสิบสามปีนะครับข้าววินงนี่ชนวัวแรกตอนอายุกี่ปีได้ครับ
หกปีครับ
อายุหกปีนะครับตอนนี้ก็พันก็เรียกพันตั้งเวียนมาประมาณแปดปีแล้วเลยนะก็ถือว่าไม่น้อยแล้วครับจนวัวแรกก็เป็นกูเอกพิเศษเลยไหมครับ
ครับครับ
ตั้งแต่จนวัวแรกจนถึงวัวที่สิบเจ็ดนี่กูเอกพิเศษตลอด
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับข้าววินงชนตั้งแต่วัวแรกจนถึงจนถึงเนี้ยจนถึงวัววัวนี้ก็คือกูเอกพิเศษทุกครั้ง ได้รถยนต์ไปแล้ว สองคันครับครับท่านผู้ชมครับไม่เคยมีว่าชนตัวไหนนะทำลายสถิติข้าววินงที่ได้รถยนต์ในช่องครั้งในช่วงช่วงนั้นก็ช่วงปีสองปีนะสองคันรถเครื่องกี่คันครับ
เหลืองอ่ะ
รถเครื่องห้าคันครับท่านผู้ชมครับเสื้อสามารถประมาณ
ไล่เลยผมไม่อยาก
นั่นแหละได้ทุกครั้งที่เจ้านี่นะ
ช่วยกันไล่รู้กันนะ
ช่วยกันไล่ดูครับ
ก้าม
ครับนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของข้าวินนงนะครับรถยนต์สองคัน รถเครื่อง รถเครื่องห้าคันนะครับท่านผู้ชมครับ สถิติที่ข้าวินนงทำนี่ยังไม่มีวัวตัวไหนที่ ทำได้เลยชนสิบเอ็ดครั้งรถเครื่องรถยนต์สองคันนะตอนชนที่วัวที่สิบเอ็ดนั้นได้รถยนต์ไปสองคันเลยครับถือว่าตัวอื่นถึงแม้ว่าจะ ขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์แทนนะครับแต่ รางวัลบวกนี้จะไม่มีตัวไหนเท่ากับพี่ลุงที่ ครับเราต้องมาเล่ว่าตัวไหนจะลบสถิติได้มั้งว่าเช่นว่าจุดสิบเอ็ดวัวได้รถยนต์สองคันไหม ชนสิบเจ็ดวัวได้รถยนต์ห้าคันไหมอ่านั่นครับท่านผู้ชมครับเราก็มาแลกกันว่าตัวที่จะขึ้นมาแทนกาวินดงครับมันจะจะมีรางวัลเทียบเท่ากันไหมครับ ที่เป็นรางวัลที่เป็นเทือนก็ ไหนว่าจะว่างบอกว่าไล่และยิ้มตอบไม่ทุกกับแล้วก็สถิติอีกอย่างหนึ่งของกาวินดงครับคือ ชนเป็นคู่เอก ทุกครั้งครับไม่เคยสักครั้งเดียวที่ว่าไม่ชนเป็นคู่เอกแล้วก็การชนวัวแดกเท่าตรงวัวที่ต้องกระบี่นะครับก็ข้ออยากสอบถามในว่าจะว่างนิดนึงครับการชนไปกระบี่ครั้งนั้นกับข้ออยากสอบถามนิดนึงการชนกระบี่ครั้งที่สองของมันนั้น ตอนนั้นใครชี้นำให้ไปหรือเราตั้งใจไปเองนะ
ไปเองครับไปเอง
ไปเองนี่ครับเพราะว่าก็เกียงกระบี่ก็พาไปเลยนะ
ครับก็พาไปเที่ยว
การเทื่อเป็นการเดินทางไกลครั้งแรกนะ
จนกลางกลางตีต้องครับ
ครั้งที่สองกับนั้นนะ
ไปจนรายใหญ่ครับ
ครับชนกระบี่ครับชนเท่าทงครั้งนั้นเราเจอกูต่อสู้ที่อันนี้เข้มข้นมากครับ
อ่ากระบี่ครับ
กระบี่ครับนะ
กระบี่
กระบี่เราหนามันไล่หน้าที่เลยกว่าจะนะ
ครับ
วัวในท้องถิ่นของเขาใช่ไหม
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับวัวท้องของกาวินนงครับการนี้คือวัวในตำนานนะครับเราก็อย่าลืมอย่าพลาดเขาก็วางโปรแกรมมาแล้วว่าสิบสาม สิบห้า สิบหกอันนี้คือวันที่แต่เด่นนะครับกาวินนง
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสามครับท่านผู้ชมครับวันแรกนะครับวันแรกของการชนกับช่องช่องสามวันนะครับวันที่สิบสาม สิบห้า สิบหกก็เชิญท่านมาเป็นเกียรตินะครับเราจะไปเยี่ยม แดง การ์ตูนเป็นลำดับถัดไปนะครับนะครับ ครับเรามาอยู่กับ แดงการ์ตูนครับแดงการ์ตูน เรียกว่าแดงลูกอัศวินเทพฤทธิ์เรียกการ์ตูนของนายเปเรียงห้องครับท่านผู้ชมครับ ครับ คาวินดงเราก็ไปเยี่ยมคอกมาแล้วนะครับ คาวินดงนี่ครับเป็นวัวในตำนานวัวระดับซุปเปอร์สตาร์นะครับ ครับเที่ยวนี้ แดงการ์ตูนครับกล้าที่จะเซ็นสัญญาต่อคนกับกาวินดงนะครับเรามาแล้วว่า วัวดาวรุ่งพุ่งแรงครับแดงการ์ตูนครับเป็นทายาทของลูกเทพฤทธิ์จากวัวตรังนะครับ ไอ้บายไอ้บายทายาทตอนนั้นนะ ครับไอ้บายเป็นวัวระดับกุยปีเตสของจังหวัดตรังอยู่ไล่ปีนะครับใช่ที่เขาเรียกไอ้บายเพราะมันไม่กั้นไม่เล่นะปะนะนะ แต่ถ้าว่าติดขู่เลยมันชนมันแตงมันสู้มันต่อครับมาถึงรุ่นทายาทนะครับรุ่นทายาทชื่อไกลๆกันนะครับ ชื่อไกลๆกันครับชื่อว่าแดงลูกอัศวินเทพฤทธิ์ อ่าเนี่ยลูกอัศวินเทพฤทธิ์นั่นคือชื่อพอมัน ของนายเปบันเรียงห้อง ชนวันนี้ว่าที่ไหนครับนะ
ไม่ติดเต้ครับ
ว่าตีซี่นะครับ สามวัวที่บ้านมาจนที่ตรงโพบ้างเลยยัง
ช่องกลางครับ
จนที่นี่ซ่องกลางวัวแรกชนะทีนี้ครับ
ทีนี้ครับ
ทีนี้วัดซ่อง
วัดได้ครับ
วัดไส้ วัวที่สามชนะทีนี้วัวที่ที่ก็ชนะทีนี้แล้ว
ครับผม
อ่านี่ครับกาจนสามวัวนับไปที่วัวเลย <laughs> นับ แล้วว่าไปวันนับไปเลยกับกาท่านผู้ชมกับขู่นี้ต้องก็ขอบคุณผู้หมอบรางวัลเราไม่เอ่ยนามกันทีนะครับ รางวัลทองคำแทงนักสามบาทถ้วยรางวัลเกียรติยศเสือรามาศ จากนายว่านิกกี้ครับขายโกทันนนท์ปากพนังนะครับและรวมสนับสนุนเสื้อทีมโดย เอส พี Sport ตรังนะครับข้อขอบคุณเสื้อนะครับทันทีต้องการจะทำเสื้อทีม กับเสื้อทีมทำกับใครกับนายว่าเป้บอกที่
ในวัดเต้นครับ
นายว่าเต็นกับกา เอส พี Sport ตรังกับท่านผู้ชมกันว่าเต็นนี้นอกจากจะทำเสื้อแล้ว ก็ยังมีวัวเอินลานด้วยครับก็ชนกันตุกตุกระน้ำและครั้งที่ผ่านมาก็ชนกันที่ท่าน้ำเล่าตรง
ครับนี่
สู้กันนุก เดี๋ยวนี้ก็ติดลานตรงพวกเราครับนอกจากว่าเขาจะมีวัวชนแล้วเขาก็ยังทำเสื้อทีม ทันทีทั้งทำเสื้อทีมแล้วก็ ที่ยังไม่จ่ายที่ก็ช่วยจ่ายจ่ายนะครับ <laughs> แต่เอาตังไปซื้อซี่ทำกันต่อเหล่าก็ก็เห็นกันอยู่ไล่ไล่ทันก็ทำก้อนทำก้อนพอวัวจนเท็จก็จ่ายแต่พอวัวแปรไม่จ่ายผ่อนกับก็ตั้งแปรก็ต้องช่วยจ่ายนะครับมาเอาประมาณการทำเสื้อก็กันกับไล่ไล่ตัวใหญ่ถือว่าวัวตัวไหนมั้ง ครับก็ขอบคุณมากนะครับ